สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ค้าสายคมค่ะ เอ่อวันนี้นะคะแม่ค้าก็มีมีดมาให้พี่ๆชมกันเช่นเคยนะคะ วันนี้มีทั้งหมด สิบสี่ เล่มค่ะ เป็นหลากหลายเนาะมีหลายแบบหลายอย่างค่ะ มาดูกันนะคะ ว่าแต่ละเล่มเป็นเหล็กอะไรหรือว่าทรงยังไงนะคะ วันนี้เป็นชุดรวมเหล็กนะคะ เล่มแรกนะคะ เล่มแรกจะเป็นเหล็กตะไบค่ะ ตะไบหลังตรงแบบนี้นะคะ มีเล่มเดียวนะคะ ตะไบไหมคะ ไม่มีแล้วค่ะ ใบกว้าง หนึ่งจุดสาม ใบยาว สิบสองจุดหก สันห้ามิลน้ำหนัก สี่ร้อย กรัมนะคะ เล่มนี้ เป็นทรงตะไบดาบศอกนะคะ มีเล่มเดียวค่ะ เพราะว่าเหล็กไม่เอเหล็กตะไบไหมคะ ไม่มีเนาะ <laughs> ทำได้เล่มเดียวนะคะ ด้ามจับเก้านิ้วคอเหล็กค่ะ วันนี้เป็นชุดรวมเหล็กนะคะ เพราะว่ามี มีหลายแบบมากเลย นี่นะคะแม่ค้าให้ราคาอยู่ที่แปดร้อยห้าสิบบาทนะคะ ตะไบตะไบดาบศอกเนาะมีเล่มเดียวค่ะ คมกริบเลยค่ะ ต่อไปแม่ค้าจะค่อนข้างไปเร็วหน่อยนะคะ เพราะว่ามีสิบสี่นิ้วเนาะ <laughs> โอ้สิบสี่นิ้ว มีสิบสี่เล่มนะคะ ก็จะนานไปนะคะ ต่อไปเล่มที่สองนะคะ เล่มที่สองจะเป็นปาลังค่ะ เหล็กปาลังแม่ค้ามีอยู่สามเล่มนะคะทำมาจากเหล็ก เอส เค ห้า นะคะ ใบกว้างสองนิ้ว ใบยาว สิบสองจุดหก สันเก้ามิลค่ะ เล่มนี้น้ำหนัก หกร้อยห้าสิบกรัมนะคะ ปาลังมีเท่านี้นะคะสามเล่มสุดท้ายเนาะ เพราะว่าเหล็กไม่มีแล้วนะคะ เหล็กเอ่อตัวนี้เนาะ เอส เค ห้า ของแม่ค้าหมดแล้วนะคะ ได้ได้ห้าหกเล่มก็ ส่งให้ลูกค้าไปหมดแล้วเนาะตอนนี้มีสามเล่มค่ะ เล่มนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะสำหรับ เอส เค ห้า เหล็ก เอส เค ห้า ก็คล้ายๆกับเหล็กสปริงนะคะ คุณสมบัติของเขาก็คล้ายๆกับเหล็กสปริงค่ะ มีความแข็งมาก ทรงปาลังจะเหมาะกับฟันไม้เนาะส่วนมากพี่ๆเขาเอาไปฟันไม้กันนะคะทรงนี้เนาะมีอยู่สามเล่มค่ะ เล่มที่สองปารัง ต่อไปปาลังเล่มที่สามปาลังเล่มที่สามจะเล็กลงมาหน่อยนะคะ ใบกว้างสองนิ้วใบยาว สิบเอ็ดจุดสี่ สันเจ็ดมิลน้ำหนักห้าร้อยกรัมค่ะเล่มนี้ เล่มนี้ราคาเก้าร้อยบาทนะคะเหล็ก เอส เค ห้า นะคะปาลัง ด้ามจับเจ็ดนิ้วค่ะ คอคอเหล็กนะคะ ดูความคมนะคะ คมทุกเล่มค่ะ คมกริบฟันไม้เหมาะมากปาลัง เล่มที่สามผ่านไปนะคะ ต่อไปเล่มที่สี่ ปาลังเล่มที่สี่ใบกว้าง สองจุดหนึ่ง ใบยาว สิบสองจุดสอง สันแปดมิลน้ำหนักหกร้อยกรัมเล่มนี้ราคา หนึ่งพัน บาทนะคะสำหรับ เอส เค ห้า ปาลังมีสามเล่มสุดท้ายหมดแล้วนะคะ เหล็ก เอส เค ห้า ไหมคะก็หมดแล้ว เอ่อตะไบก็มีเล่มเดียว เหลืออย่างละสองเล่มสามเล่มเหลืออย่างละเล่มนะคะ เพราะว่า เหล็กของเราค่อนข้างหายากค่ะ คมกริบค่ะ เล่มนี้นะคะ เล่มที่สี่หนึ่งพันบาทนะคะสำหรับปาลังเนาะ ต่อไปเล่มที่ห้าเล่มที่ห้าจะเป็นเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันนะคะทรงมีดลาบเนาะ เล่มนี้ใบกว้าง หนึ่งจุดหก ใบยาว สิบ นิ้วสัน เจ็ดมิลน้ำหนัก สี่ร้อย กรัมนะคะ มีดลาบทรง เอ่อมีดลาบตลับลูกปืนเยอรมันนะคะ เล่มนี้ด้ามจับ หก นิ้วคอสแตนเลสนะคะ มีดลาบก็จะเหมาะกับใช้ในครัวเรือนนะคะ ใช้สับใช้หั่นใช้ซอยใช้ลาบนะคะ แล้วก็ยังฟันไม้ได้ด้วยเนาะ เหล็กตลับลูกปืนเยอรมันมีดลาบของแม่ค้าเหลือสองเล่มนะคะ เล่มที่ห้าราคาแปดร้อยบาทค่ะ ต่อไปมีดลาบเล่มที่หกนะคะ ราคาแปดร้อยบาทนะคะ ใบกว้าง หนึ่งจุดหก ใบยาว สิบ นิ้วสัน หก มิลค่ะ สเปคเท่ากันเลยเนาะเมื่อกี้ เล่มห้ากับเล่มหกสเปค เอ่อเล่มห้าสันเจ็ดนะคะ เล่มหกสันหก น้ำหนักสี่ร้อยกรัมนะคะ มีดลาบเล่มที่หกเล่มละแปดร้อยบาทค่ะ มีดลาบไหมคะก็ขายไปชุดก่อนเนาะ สองชุด ขายไปสองชุดตลับลูกปืนเยอรมันนะคะสำหรับมีดลาบนะคะ เล่มละแปดร้อยบาทค่ะ ถ้าพี่ๆสนใจก็ทักแชทหรือโทรมานะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง เก้า ห้า ศูนย์ เจ็ด ห้า แปด สอง ได้เลยค่ะ ต่อไปจะเป็นแลมโบ้ แลมโบ้เล่มกระทัดรัดนะคะ ไม่ใหญ่มาก เอ่อเล่มนี้เล่มที่เจ็ดเนาะ ใบกว้างสองนิ้วใบยาว สิบจุดสาม สันเจ็ดมิลน้ำหนักห้าร้อยห้าสิบกรัมเลมโบ้แลมโบ้เล่มนี้เป็นเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันนะคะ เล่มนี้ราคา หนึ่งพัน บาทค่ะ ด้ามจับก็แปดนิ้วคอคอเหล็กค่ะ ตลับลูกปืนเยอรมันของแม่ค้าก็หมดเลยนะคะหมดชุดนี้ก็หมดแล้วค่ะ ไม่มีแล้วนะคะ เพราะว่าแม่ค้าก็ต้องได้ หาใหม่เนาะ เหล็กหมด ทำได้อยู่สองสามชุดนะคะ แลมโบเล่มนี้นะคะ เล่มที่เจ็ดราคา หนึ่งพัน บาทค่ะ ใช้ฟันไม้ได้เข้าครัวได้เนาะสำหรับแลมโบเนาะ ต่อไปแลมโบเล่มที่สองโอ้ย แลมโบเล่มที่แปดนะคะ ใบกว้าง สองจุดสี่ ใบยาว สิบสองจุดสี่ สันแปดมิลเล่มนี้น้ำหนักเจ็ดร้อยกรัมนะคะเจ็ดร้อยกรัมเล่มใหญ่เล่มนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะสำหรับแลมโบตลับลูกปืนเยอรมันนะคะ เมื่อวานแม่ค้าก็ลงไปเนาะแลมโบชุดนั้น ก็หมดแล้วนะคะ ชุดนั้น อันนี้มันมันเหลืออยู่เอ่อเล่มที่ช่างเขาตีไม่เสร็จเนาะเมื่อวานตีไม่เสร็จ แต่วันนี้มีสองเล่มค่ะที่ตีเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็หมดแล้วค่ะสำหรับแลมโบ้ตลับลูกปืนนะคะ ถ้าใครถามหาก็ มีแค่สองเล่มนี้เท่านั้นนะคะ ไม่มีแล้วเนาะ เหล็กแม่ค้าก็หมดแล้วค่ะ ความคมนี่คมกริบค่ะ เล่มนี้นะคะแลมโบ้ตลับลูกปืนเยอรมันเล่มที่แปดราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ ต่อไปเล่มที่เก้า เล่มที่เก้าจะเป็นมีดเอ่อ ทรงแคม ตลับลูกปืนเยอรมันทรงแคมเล่มเล็กนะคะเล่มที่เก้าใบกว้างสองนิ้วใบยาวสิบนิ้วสันหกมิลน้ำหนักสี่ร้อยกรัมเล่มนี้ค่ะ เล่มนี้ราคาแปดร้อยห้าสิบบาทนะคะเล่มเล็กมีเล่มเดียวนะคะเล่มเล็กด้ามจับก็หกนิ้วคอสแตนเลสนะคะ เพราะว่าช่างเขาก็แบ่งไปทำเนาะทำเป็นมีดลาบบ้างทำเป็นแลมโบ้แล้วก็ ทำเป็นเอ่อ มาเชเต้ ตรงนี้ค่ะ สำหรับตลับลูกปืนก็หมดแล้วค่ะ มาเชเต้เล่มนี้ก็เข้าครัวได้ฟันไม้ได้นะคะสำหรับมาเชเต้ท่านไหนที่ชอบแบบทรงหลังทรงมาเชเต้เล่มนี้นะคะแปดร้อยห้าสิบบาทค่ะสำหรับเล่มเก้าต่อไปมาเชเต้เล่มที่สิบ มาเชเต้เล่มที่สิบใบกว้างสองนิ้วสองหุนใบยาวสิบนิ้วหกหุนสันเจ็ดมิลน้ำหนักห้าร้อยห้าสิบกรัมเล่มนี้ราคาหนึ่งพันบาทค่ะ สำหรับลูกปืนเยอรมันทรงมาเชเต้นะคะเล่มที่สิบ ด้ามจับก็แปดนิ้ว ด้ามจับด้ามนี้เล็กหน่อยเนาะ ด้ามเล็กหน่อย เล่มที่สิบราคาหนึ่งพันบาทนะคะมาเชเต้ ตลับลูกปืนเยอรมัน ฟันไม้ได้นะคะฟันไม้ได้สบายเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันก็เป็นเหล็กที่แข็งมากแข็งกว่าเหล็กเอ่อของอย่างอื่นเนาะแล้วก็ทำยากกว่าของอย่างอื่นนะคะ ทำยากกว่าเพื่อนค่ะ <laughs> ถ้าทำผิดก็แตก <laughs> เล่มที่สิบเล่มนี้ราคาหนึ่งพันบาทนะคะสำหรับมาเชเต้นะคะ ต่อไปเล่มที่สิบเอ็ด มาเชเต้เล่มที่สิบเอ็ดก็จะใหญ่มานิดนึงเนาะใบกว้าง สองจุดหนึ่ง ใบยาว สิบเอ็ดจุดหนึ่ง สันแปดมิลน้ำหนักหกร้อยกรัมค่ะ น้ำหนักหกร้อยกรัมเล่มนี้ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะสำหรับมาเชเต้นะคะ หมดแล้วหมดเลยค่ะเพราะว่าเหล็กแม่ค้าก็หมดแล้วนะคะ เล่มนี้ด้ามแดง ด้ามไม่ใหญ่นะคะด้ามไม่ใหญ่มาก เอ่อเล่มสิบเล่มสิบเอ็ดเนี่ยด้ามเขาจะ เป็นด้ามทรงดาบนะคะ ด้ามไม่ใหญ่ หมดแค่นี้แล้วค่ะสำหรับตลับลูกปืนแม่ค้านะคะ ก็ต้องหาใหม่เนาะ ความคมนี่คมกริบทุกเล่มนะคะและเรามีปลอก พี วี ซี แถมให้ทุกเล่มนะคะจัดส่งให้ฟรีทั่วไทยค่ะยกเว้นพื้นที่ห่างไกลแล้วก็พื้นที่ท่องเที่ยวมีค่าจัดส่งเพิ่มอีกห้าสิบบาทนะคะ เอ่อต่อไปเล่มที่สิบสองมาเชเต้เล่มที่สิบสองใบกว้าง สองจุดสาม ใบยาว สิบเอ็ดจุดหก สันเจ็ดมิลน้ำหนักน้ำหนักหกร้อยห้าสิบกรัมเล่มนี้ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ ถามว่าปลายทางมีไหมปลายทางมีปลายทางนะคะไม่บวกเพิ่มค่ะปลายทางก็จัดส่งฟรีนะคะแล้วแต่พี่ๆสะดวกกันเนาะสะดวกแบบไหนก็แจ้งได้ค่ะ คมกริบทุกเล่มนะคะสำหรับตลับลูกปืนเยอรมันของแม่ค้านะคะ มีปลอกให้ทุกเล่ม ต่อไปเล่มที่สิบสาม มาเชเต้เล่มที่สิบสามใบกว้าง สองจุดสี่ ใบยาว สิบเอ็ดจุดหก สันเจ็ด สัน เจ็ดจุดห้า เกือบเกือบแปดมิลนะคะ เล่มนี้น้ำหนักหกร้อยกรัมราคา หนึ่งพัน หนึ่งร้อย บาท เล่มที่สิบสาม ชุดนี้จะเป็นชุดรวมเหล็กหลายๆอย่างเนาะ เดี๋ยวอย่างละชุดละเล่มสองเล่มนะคะแม่ค้าก็มารวมกันนะคะ เพราะว่าเขาเป็นชุดสุดท้ายแล้วค่ะสำหรับตลับลูกปืนนะคะ ก็ไม่มีแล้วค่ะ เล่มที่สิบสามราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท ต่อไปเล่มที่สิบสี่เป็นเล่มที่ใหญ่สุดในชุดนี้นะคะทรงมาเชเต้ใหญ่สุด ที่ทำมาจากเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันนะคะ ใบกว้าง สองจุดสี่ ใบยาว สิบสามจุดหก สันแปดมิลน้ำหนัก เจ็ดร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ เล่มนี้หนักมาก เจ็ดร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ เล่มนี้ราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะ ตลับลูกปืนเยอรมันนะคะ ถ้าพี่ๆสนใจก็ทักแชทหรือแอดไลน์นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง เก้า ห้า ศูนย์ เจ็ด ห้า แปด สอง ได้เลยค่ะ ด้ามจับเจ็ดนิ้วคอเหล็กค่ะ เล่มนี้ เจ็ดร้อยห้าสิบ กรัมใหญ่มาก ใหญ่กว่าเพื่อน ฟันไม้สบายเลยค่ะ ท่านไหน เล่มนี้ใหญ่สุดนะคะ เจ็ดร้อยห้าสิบ กรัมราคา หนึ่งพันสามร้อย บาท คมกริบทุกเล่มค่ะ ถ้าพี่ๆสนใจก็ทักมาได้เลยนะคะ วันนี้แม่ค้าต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ